สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันที่ดีอีกวันหนึ่งนะครับผมได้มีโอกาสมาท่องเที่ยวนะครับผมวัด มณีวงศ์นะครับผมซึ่งขึ้นชื่อแล้วก็มีความสวยงามเป็นระดับต้นๆในภูมิภาคแห่งนี้นะครับผม นับตั้งแต่ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูข้างในกันนะครับผมว่าจะมีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะครับผม เริ่มต้นจากประตูเข้าอุทยานนะครับผมก็จะมีพญานาคมีเทพเทวดานะครับผมทั้งสอง ซุ้มประตูสองฝั่งนะครับผมนะฮะข้างใน มีความ ปาณีตสวยงามนะครับผม หลังจากที่เราเดินเข้ามาแล้วนะครับผมก็จะได้ยินเสียงสวดมนต์ประมาณนั้นนะครับผมนี่ก็จะเป็นลักษณะประตูเข้าเป็นปากถ้ำนะครับก็จะเห็น รูป ปั้นของพญานาคเยอะแยะมากมายภายในห้องโถงนี้นะครับผม นี่นะครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆท่านไหนที่ อยากมาท่องเที่ยวมาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาขอโชคขอลาภที่นี่ เรียนเชิญนะครับผม ภายในก็จะมีการติดเครื่องปรับอากาศพัดลม เย็นสบายนะครับเพื่อนๆ ในจุดนี้ก็จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะครับผม เรียงยาวไปนู่นนะครับ เดินเข้ามาถึงจุดนี้นะครับผมก็จะเป็น เขาเรียกที่ประดิษฐานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับผม นะครับ สวยงามนะครับเพื่อนๆวันนี้ ก็ได้หยุด พักจากการขายทุเรียนนะครับผม มาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันก่อนนะครับ เป็นพระ รูปเขาเรียกว่ารูปปั้นพระเกจิต่างๆนะครับยาวไปยันนู่นนะครับผมนู่นนะครับส่วนด้านหลังตรงนู้นนะครับผมก็จะเป็นเทพเทวดาต่างๆนะครับผมยืนทอดยาวไปนู่นนะครับผม นี่คือบรรยากาศโดยรอบโดยรวมนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันอีกนะครับ นี่ก็จะเป็นซุ้มประตูด้านในนะครับผม เดินเข้ามานะครับ
อยากกินพวกข้าวหมูแดงข้าวมันไก่ไหมล่ะฝาก
ก็จะเป็น วังพญานาคนะครับ นู่นฮะ สวยงามเยอะแยะนะครับผม จะมีความแวววาวระยิบระยับนะครับเพื่อนๆมีพญานาคน้อยใหญ่ นะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศความสวยงามมาฝากเพื่อนๆไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมแล้วโอกาสหน้าโอกาสดีๆเดี๋ยวเราค่อยเดี๋ยวผมจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ โอเคครับผม